ติดเครดิตก็ซื้อรถได้ ไม่ต้องจัดไฟแนนซ์นะจัดผ่านเต็นท์เลยนะจัดกับเต็นท์วีออสหน้ายักษ์นะ39,000 บาทนะจัดผ่านเต็นท์ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย ถูกใจไหม
ถูกใจ
เกียร์ออโต้พี่น้องดูเลย 39,000 บาท ติดเครดิตก็ซื้อรถได้ ไม่ต้องจัดผ่านไฟแนนซ์จัดผ่านเต็นท์เองเลยจ้ะนี่39,000แล้วที่สำคัญจัดผ่านเต็นท์ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วย บางคนโอ้โห39,000ผ่อนไป10 แสนกว่าแน่เลย จัดผ่านเต็นท์ไม่ต้องเสียสักบาท
อืม
ชอบไหม
ชอบ
<laughs> ชอบดิเกียร์ออโต้นะเบาะหนังเบาะก็มีริ้วรอยเล็กๆน้อยแต่ว่าขับได้ปกติไม่ขาดมาก นะและที่สำคัญยางดี เกียร์ดี เครื่องดี แอร์เย็นแล้วก็ความร้อนไม่ขึ้นแค่นั้นโอเค เรื่องสีสันไม่ได้ทำให้พวกริ้วรอยเป็นเรื่องปกติ พี่น้องอย่าซีเรียสแค่39,000นะโอเคไหม
โอเคพี่
ถูกใจไหมโปรโมชั่นผ่อนผ่านเต็นท์ติดเครดิตก็ซื้อรถได้
ถูกใจ
เอาถูกใจโปรโมชั่นนี้ฝากไลค์ฝากแชร์39,000ขายถูกนี่39,000อ่ะเอาไปทำบุญบริจาคซื้อให้หลวงพ่อไป สวดมนต์ก็ได้ ซื้อหลวงพ่อไปกิจนิมนต์ก็ได้ <laughs> โอเคไหม
โอเค
พิมพ์คำว่าสุดสุดสุดเกษมแล้วแชร์ไปคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ว่าไงวัยรุ่นจ๋า